ท้ายนิดนึง
ครับ
ปิดท้าย
มีข่าว iPad โดนล็อก 48 ปี
เฮ้ยต้องไม่ใช่เครื่องเราแล้วอย่างงี้
คือถ้าเราอันนี้บอกถึงกันคือ
<laughs> ค่ะ
nature ของการที่เราใส่รหัสล็อกเครื่องอะครับผม
อือ
ครับ
เวลาที่เราใส่รหัสล็อกเครื่องผิดหลาย
ฮึ
ๆ ครั้ง
ฮะ
เวลาในการที่เราจะสามารถใส่รหัสเบิ้ลครั้งต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
มันจะคูณ 2 ขึ้นไป
โอ
อื
เช่นสมมติรอ้บแรก
ม
5 นาที 10 นาที 20 นาที มันก็จะเบิ้ลไปเรื่อย ๆ เวลาที่คุณทำผิดตรงเนี้ย
อันนี้โดนล็อกตั้ง 48 ปีนี่ต้องใส่ผิดกี่ครั้งครับเนี่ย
นี่
คือ
นี่เขาใส่มานานเท่าไหร่
ดูอันนี้ผมสังเกตจาก interface
ค่ะ
25 ล้านนาที
สังเกตจาก interface แล้วสังเกตจาก background สังเกตจากฟอนต์นะครับ ตัวนี้คือ iPad เวอร์ชันเก่า ตัวคุณพ่อของ เจ้าของเครื่องคนนี้เขาบอกว่าลูกเขาใส่ผิด
ฮะ
ค่ะ
แล้วพอใส่ผิดปุ๊บเขาก็ทำอะไรให้ไม่ได้ เขาก็เลยวางเครื่องทิ้งเอาไว้
โอ้
แล้วผ่านมา 3 ปี ระหว่างนั้นอ่ะก็มีการเดินนานเดินมาทีนึงอ่ะแล้วก็นึกขึ้นได้รหัสนี้มั้งตึ๊ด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 
ลูกใช่ไหมคะ ลูก <laughs> สุดยอดจริง
ลูกก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาเรื่อยๆ
ก็ไม่ได้
ก็ผิดแล้วก็ไป แล้วมันก็จะล็อกเครื่องเดือนหนึ่งแล้วก็
โอ้
กลับมาตึ๊ดตึ๊ด
2 เดือน
ไม่ได้ กลับมาเจอใหม่
ๆแหมเจ้าหนูน้อย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ได้ช่างมัน
ทำแบบนี้เป็นเวลากี่ปี
3 ปีครับ
โอ้โหโถ่ไม่คิดจะแก้ปัญหากันบ้างหรือไงปล่อยให้มันล็อกอยู่ได้ตั้ง48 ปี
นี่ทางแก้คืออะไร
ทำยังไงครับวิธีแก้เราถือไปศูนย์ให้เขา reset ได้ไหม
ก็คือต้อง format เครื่องทิ้งอย่างเดียว
ทำเครื่องใหม่เลย
ทำเครื่องก็คือล้าง
อือฮึ
factory setting อย่างเดียวเลย
ค่ะ
ผมว่าต้องรอต้องยอมแล้วล่ะไม่งั้นรอ48 ปีคงไม่ไหว
ผมว่า iPad ผ่านมา
แล้ว
3 ปีแล้วพ่อซื้อ iPad mini 5 นะ
ซื้อใหม่นะคะแล้วก็เอาไปเก็บไกลๆลูกด้วย
ฮะซื้อใหม่เหอะ เอาพูดถึง iPad mini 5 พี่หลามตกลงได้จัดหรือยังครับ
ยังครับรอตัว cellular มาเมืองไทยอยู่ครับ
น
โอ้โห
นะฮะหลายคนจ้องมากเลยผมเหมือนผมมีความผิดเลยนะถ้าผมไม่ซื้อเนี่ย
ะ
หลายคนจ้องไหนบอกจะซื้อไงไหนบอกจะซื้อ
ว่าจะซื้อไง
รอแป๊บนึงครับพี่รอ cellular ครับนะฮะ Wi-Fi ไม่เอาครับ
ค่ะ